ได้ยินวันนั้นเมียมันว่าไอ้เหี้ยไปซักผ้า งั้นจ่ายกูแล้ว พอนจ่ายมึงแล้วเออ อู้ดีนักหน้ากับเรื่องเปือนจัดเปรต มาง่ายโยน นี่กูตอนได้เมียช่วยๆแบบนี้กันนะจัดเจนไปเลย มึงเออกูพาไปเลี้ยงภัตตาคารแล้วนอนโรงแรมติดสูงติดสุดของเมืองสงขลาเลย ขึ้นได้เหลือนก็ใจโองบ้าสมัยนี้ก็มีลิฟต์ โรงแรมมันก็ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์มันต้องไปโรงแรมไปวันไหนแก้วนี่ ไอ้โตโรเป้จ้าหนากูโยปลือ มาในแก้วมีลิฟต์ปะโตอ๋อขึ้นควนไปลิฟต์ลิฟต์ปะโต จัดตายโอง ไม่จ้องเจิมนี่กับกู แต่ว่าโยบ้านเราบ้านอยู่แล้วบ้านคอยบ้านเรานี่แต่โดดคลองเด่นนี่ ยกขึ้นว่าเจ้าได้ยินเสียงไก่ขัน มันตัวเดียวปลาแต่เรือนู้ยกขึ้นยืนบาท ของนึกว่าลุงแล้ว อย่าเปรตนะ ต้มแค่ยังอ๋อปลาก็แม่ฉันต้มกลางคืน ไม่ได้ไม่ได้ เว้นแล้วพอล่วงนั้นเดินลงจากเรือปลาทรอยเสือดุมจากไปช่องมัด เอาไปน้อยใส่ยามไปไม่รู้ไปน้อย ซาสอนไปใต้ปูนให้ดังทึ่งแผลดทึ่งแผลดทึ่งแผลด น้อยแต่เรือปลาวัดหัวคุ้งมันนะ เห็นเดินแยมเล่แยมเล่ในยาม แค่ฉันมาฉันเพื่อกลางคืนแกรู้เลย แต่ตอนมาแรงกับกูลังเวทีนซะว่าเอ้ยออกเปล่ามา โยมมากับโยมเจ้าพอล่วงไหวรับเอเอสักคืน แม่ร้อยจะพอล่วงอันนี้เห็นไปอวยพรในแม่กาต้มจากอวยพรเพื่อโยมเอ้ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้สุขสุขดิบดิบอยู่เป็นต้นต้นเลย อีมีอียาไงตึงควายหิต เปรตเยอะเลยมึง อันปลาวัด หัวกุงเกลียดอยู่กับมึงอันเกลียดคอยเกลียดไอ้โตเกลียดจอยไม่เกลียดเปลืออย่าแม่มป่ามาไปปล่อยเต็มวัด ป้าไปปล่อยใจในวัดแกเราแกตามกูแล้วเอาป้ามาเผื่อเลยมึงว่าเพื่อว่าเพื่อตาไว้เป็นจตุปัจจัยที่เอาไว้โกยขี้เป็นต้น เปรตโยน ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้พามาเอง มัดจุกแล้วใช้รถเก่งมาปล่อยโยตีนาคุดไม่ไหวไร เปรตเปรตปลาเครียดปล่อยไร ปลาเครียดกูถือว่าไม่ยิงนี่ว่านักการเมืองเครียด ก็ปลาคุ้มเลยได้ตุ่มอยู่ตรงนั้นนั่นกูบอยเลยให้ตายโหง จริงนะบ้าบ้าไปจ้ะ นี่ไก่ขันเป็นปลือต้อง เชียงวัวมา ลูกวัวแม่ วัวยากน้ำ โอ้ยต้องตั้มเจ้งวัวไกลๆไม่ไกลเพื่อมันได้กับ คลองเออโจรขึ้นบ้านอ๋อเลยบ้านใกล้กี่ลังเราจะมีโอกาสมายันควร บ้านนายกผู้หมดสิทธิ์โอ้ตา โจรขึ้นบ้านกูตัวคลองไม่คลองเปลือเบียร์ยังซ่องรอยมันกวาดเกลียงคลิปเลย เล่มคลองเปลือไม่คลองเปลือพอโจรโดดขึ้นรถเครื่องหวนเลยพอเบียร์พลัดอยู่คุณนับได้เบิ้ลฮะมึงเล่แต่ แต่โจรไม่ไปปล้นรถแล้วกูเตียน นี่กูซื้อกูเดียวมันไปต่อได้ลากูต้นรับกูนี่ แข็งนักหน้า ตึงมึงเอาลูกเจ้ายากเออมันนี่ได้อยู่ต้อง คนเราต้องเออหงมันได้กับหงกามันต้องได้กับกาอย่าประมาทนะเพื่อนหงได้กับกากาได้กับหงหงได้กับกาเพื่อนขึ้นว่าหงได้กับโจดาราก็เป็นมาม่าก็มี มันไม่หนี ดิ อ่านะ คนเรามันไม่แน่ มึงอย่าคิดมากตะเวนหัวไปก็เจ้าได้คนว่าอ้อมก็ลุยไป พี่น้อยร้านนุ่มโตตะเลย เห็นไหมเราเห็นไหมเรา คนเราอยู่ประเทศอังกฤษมาได้กับคนไทยก็ยังมันไม่แน่อย่าคิดว่าระยะตั้งไกลมันไม่เกี่ยวว่าจะไปถึงก็จะไปถึง มึงไม่ต้องคิดมาแกมึงคิดว่านุ่มจีนใส่ได้กับน้ำแข็งอ่ะโอ้ ไอ้อันก้องมันโกกันโกกันเบอร์ได้มันโยกคนแห้งกันเพื่อนเออ นุ่มจีนนั่นก็ตำกันไปเลยเป็นข้าวเจ้าเออเป็นข้าวเจ้าปลูกกันน้อยในหน้า เห็นน้ำแข็งตำกับร้อยปลาปลาอยู่น้อยในนี่อีเล่ตีเล่กับหน้าเลยอย่างเรมาตากันเลยใจเลยในหม้อกันไหม หน้ากับเล่อย่างเรมาตากันในหม้อเลยมันเกี่ยวได้กับครูแล้วมันเกี่ยวได้นับภาษาเลยแล้ว มันไม่แน่ โมราโมรา ไม่รู้ใจ ดังหอยตายกันไอ้เกลือกูน้อยนะรุ่ง อันเกลือเงอดังแก้กันนี่ ร้อยตาย ก้อยมึงจะรู้จักไม่เป็น ฮันเออเจ้าบอย ฮันเจ้าบอยเออจังกว่า ตั้มแต่กล้วยก็ป้าจอดเองเลยวันนี้ จอดเองเลยเออจอดปนเลยเป็นเบเกอร์ได้ทีแล้วจังเออ เชื่อปลือก็เชื่อบอย เชื่อบอยเออ น้องผู้ใหญ่ตินกันนะ เชื่อบอยเออ rồi tay rồi bên này trong pa cuaกูนี่ควายบ้านเราเรียกกูป่าจอมโย จอมดีจอมดีเป็นคนควายไหนยังหล่อไม่ติดควายแกจอมติดกันเลย ไม่รู้แกทำเรื่องเบรกเกอร์ไปจูบกี่ยางเลยจุด เบรกเกอร์หน่อยหมายเกต บายใจกูเลยไม่ปลื้มเราไปใจอยู่แล้วเกลียดกูเด้อ เอองั้นเนอะ ไอ้ตองก็นิดไปเยอะก้อย แต่ทุกวันหัวรุงไปหนังหน้ากระเทศไปคว้าปอมมึง ไปนั่งช่วยเรียนก็ไม่เรียนไปเลยก้าอ่อนก็เลยเพื่อน หนังนากาเต้นั่นดีว่าหนังที่ได้วัดมั้ง หนังนากาเต้นั่นพอได้เล่เลยก้าอ่อนเขาเขา ภูมิชอบเลยก้าอ่อนนั่น แรกก้าอ่อนไม่ต้องไปนากาเต้ เวลาตัวลุงลุยก้าอ่อนมังวัวตื้อมังขี้มินมัง แต่งใต้ห้องเปรตๆเล่งมีเกียรติ ไอ้โตเออ คนตีเลย
แต่ได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยนะ จากเราคอมอเคยนี่ไกลเมืองหลวงสำนักนี้คุณแน่นวง มาดูดวงกันตืดนอ นายนั่งอีตายแหละบูนาหลวงไม่อำ ไม่ไหววือ สำนักนี้เป็นสำนัก หุ่นล่วงดูดวงชะตาใครจะมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์มาดูที่นี่แล้วรับรองแม่นปูกปูกปูก ฮ่า สถานที่อย่างนี้แหละ
ไปโห กรุงเทพหลายปี ดวงเราไม่ดี ต่อใด ไม่รู้จะรวยกับตอนต่อใด เงินก็ไม่ได้เก็บมาอยู่ร้านเย็บผ้า มาตัดกางเกง
ให้มาในไปในธุระได้ลง
หม้อได้ดังมันหัวยากน้ำมัน
มาในไปในปันปื้อก็ได้มาถึงสำนักนี้หรอก
ผมมาแล่หม้อกับ
แล่แล้วกูยืนอยู่นี่
มาแล่เคนไม่ใช่แล่ตึนยืนอยู่
มาแล่ดวงนั้น
ครับ
ได้หม้อช่วยดูแลให้น้องนะ
พี่หม้อดูดวงได้ทำไรได้กันเลยครับนี่
ทำได้หมดแล้ว นู่นในครัวนู่นต้มยาอยู่
ต้มยาแก้ไข้
นั่นแหละสมุนไพรล้วนๆไม่มีสารสตีรอย ยาแก้เคล็ดยาแก้เมื่อยใจดีนักแรง ยาแก้เอ้ยก็ดี เอ้ยหืดเอ้ยหอบเอ้ยไม่มีคำตอบเอ้ยลดลงอับซีบ เอ้ยเรือรังเอ้ยมานานเอ้ยวันนาลูกชายยาของหมอกินไม่เกินสองขวดอาการปวดอาการเอ้ยจะค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายค่อยๆค่อยๆไปที่ แม่เอ้ยแม่ เอากี่ขวดอะน้อง
ไหวใจเองตัก มาค่ายกูหม้อกะก่ออีลุดอยู่
มันได้กินนั่น
ครับ
ตั้งใจมอยเลยดวงให้ทำทำตา พิธีให้นะ
ครับครับครับ
คือมึงนี่มีธุรกิจอยู่ไว้ไปในธุระไร
คือผมได้รับราชโองการจากองค์สมเด็จราชาหมอไม้แตกต่างให้ผมเป็นราชโอรส ต่อไปนี้ผมไปแต่งงานเต้นฝ่ายชายที่นี่ไป เต้นกับฝ่ายหญิงสุชาดา ทีนี้การนี้ไปแต่งงานผมมีมาเลยหรือข้าวอ้อดีกว่าว่าหรือข้าวอ้อป่าได้ดี
ก็แล้วแต่เหนื่อย
อ้าวไม่ใช่กดรอขึ้นกวน ข้าวอ้อแต่งงานนั้น
มันแต่งงาน
ครับ
เกิดวันไรน้อง
ผมเกิดวันอังคารครับ
ปลา มีเคยชายได้สบายเรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆอบตผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออกไปเที่ยวด้านนอกไปหาสามเชย ลักเบี้ยของเมียในพ้อง พาไปหาละอองไปหาน้องนางเคยทุกคนละไม่ว่าใครเล่าคนแก่คนบ่าวก็ชอบกันจังเลย รองเวกเด็กเด็กก็ชอบดีรักอนารีแล้วน้องพี่จำเชย รักกันมากละลายทั้งหญิงทั้งชายชอบกันทุกคนเลย โอ้ไงผู้ใหญ่การ หลักเบียนี่จากบ้านก็สมสารไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าสักน้อยเนื้อกลอยแล้วน้องนางสามเชย อบตนิดพิศวะ น้องนาง น้องนางเอ่ย เบียบางทีถูกลักนะเบียบางที เพราะอบตซักแกหลักไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าใครๆ ตัวไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเกลือจะบอกแคบเรือมันก็ต้องใส่เคยร้องเพลงให้ดีไงเพราะ เดี๋ยวเจ้าภาพชัดจอจัดกับดาดอเคย ไม่ได้ลองใครเพลงนี้นะ อะไรแค่นุกจริงมุจอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนานอ๋อลองเป็นเป็นกู เออลองเป็นเป้หันกล้องเบอร์ตรงใจก็ลองเป็นนั่นเพลงไอ้แม่กาใกล้ลูกตอน ที่ยกให้เล่ตั้งมูนนั่นลูกแต่นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมานึกมัดชูสื่อไปปัดหรือสื่อไปแกงพาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูสัตว์ปลอไม้เม็ดนะยังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด หน่วยไร หันเพลงแม่กาใกล้ลูกตองเออ เพลงเจ็บโยลองหายนี่ไม่เจ็บปากหมา กินไม้กล้องอีหน่วยได้จ้ะไอ้ได้จ้ะไอ้ตีรองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้จ้ะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเหล็กยนต์มาเกี่ยก็ไม่หาย คันจริงกันโยบแล้วนะ
กางเกงเอือดตีไรมันคันไข่ทุกที
ลอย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 
โอ้โห ได้ปล่อยบ้าเลย ฟังจนใหญ่เป็นลมหนังแกบ้าพอ ป้าป้าแกว่าปานเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็น
อ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูดองได้เป้อันก็เห็นนู่นกันลองได้แต่ไอ้ได้ ฮักน่าจึกจึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก่อนเลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกจึกหน้าถามจังนะจึกจึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ
ใช่
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
คนละเพลงกัน ผมนุกนัดใหญ่
เราว่าวัน
เฮ้กูจอ